มื้อนี้ยายจิตสิพาไปเบิ่งอีหยัง มื้อนี้ผู้เฒ่า อ่าผู้สูงอายุบ่บ่ว่าผู้เฒ่าดอกผู้สูงอายุกับการปฏิบัติตัว มื้อนี้ก็เกี่ยวกับศาสนาไปสิพาไปเบิ่ง ยายนาง พากันเฮ็ดอันนี้เด้ค่ะเห็นบ่ แต่ละมื้อสิได้รู้ว่าพวกเรา มีความสุขบ่กับการมาวัดมาว่า มันเป็นอ่าสังคมเด้ค่ะ เขาเอิ้นว่าหาสอ อันนี้คือสอสังคมสอสงบ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่พวกยายจิตเฮ็ด อ่าแต่ว่าโดยมากก็สิ ยายจิตบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นดอกเดี๋ยวนี้แต่เพราะว่า ยายจิตปวดขา แต่ว่าตอนนั้นยายจิตได้เฮ็ดมาอยู่ หันเด้ค่ะสวยบ่ มันเฮ็ดให้วัดถึงสิมี โรคระบาด กะบ้านเฮาเอิ้นว่าเนาะค่ะเนาะ ถึงสิมีโรคระบาดเกิดขึ้น แต่ว่าวัดวาอารามเฮา ให้มันสดชื่นอยู่ตลอดเวลาไหมโอ้ บังบัง วัดวาอารามต้องสดชื่นตลอดไหมคะ ให้คือมีคนมาปฏิบัติธรรมตลอด เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดให้คือกันกับว่ามีคนมาปฏิบัติปฏิบัติธรรมตลอด หันได้ยาย นี่ของยายจิตเฮ็ดอันเดียวนี่ล่ะเพราะว่าตอนนั้นยังบ่ปวดขาหลาย นี่ของยายจิต <laughs> นอกจากนั้นของเพิ่นเบิดนี่ ของยายจิตค่ะนี่
น้ำกันนี่ละน้ำกันนี่ละ ข่อยแน่นี่แน่
นอกจากนั้นเพิ่นเฮ็ดเบิด มันเฮ็ดให้ เห็นบ่คะ มันเฮ็ดให้วัดเฮา ถึงสิมีโรคระบาดเงียบเหงาแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดให้มัน
อีกพวงเนาะ
สดชื่นตลอดค่ะ
อีกสองพวง
วัดมันสิเกิดการสดชื่นตลอดคล้ายๆกับว่ามี เฮ็ดให้คล้ายๆบ่เงียบเฮ็ดให้มีคนมาตลอด นี่ล่ะที่ว่าพากันเฮ็ดโมบาย หลังจากเฮ็ดโมบายแล้วก็ บ้านเมืองสิเป็นจั่งใดก็อย่าแต่ศาสนาเฮา ยังคือเก่าค่ะเห็นบ่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดขึ้นมาเพราะว่าอยากให้มันมีความสดชื่น บ่ให้มันมีความสดชื่นบ่เหงา เดี๋ยวนี้มันเหงา หั่น เฮาอย่าให้มันเหงาเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ บ่ให้มีความเหงา ศาสนาเฮายังมีคือเก่า เห็นบ่สวยสวยสวย หั่น นี่นะนี่ล่ะยายนางแล้วเป็นผู้เสาหลักนี่เห็นบ่ เป็นเสาหลักอย่าให้เด้อค่ะเด้อวัดใดก็อย่า วัดวาอารามเฮาอย่าให้เหงา ถึงสิมีโรคระบาดเพิ่นห้ามทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเฮาอย่าให้วัดวาอารามเฮาเหงา นี่ล่ะคือการยายจิตเฮ็ดสูงวัยกับการปฏิบัติตัวด้านศาสนา นะค่ะ เพิ่น เฮ็ดเป็นเบิดเด้อค่ะนะเฮ็ดดอกไม้ดอกหยังเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิด เฮ็ดเป็นเบิด วัดวาอารามเฮาบ่เงียบค่ะ ถึงว่าวันศีล วันศีลเพิ่นบ่ให้มีรวมตัว แต่พวกเฮาก็สิมาช่วงช่วงยามเว็นมาเฮ็ดอันนี้ค่ะบ่ให้วัดวาอารามเงียบ อันนี้คือหมู่สาม อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสิเตรียมไว้ตลอด บ่มีคำว่าเงียบ ถึงสิมีโรคระบาดเกิดขึ้น แต่ว่าวัดวาอารามเฮา คือเก่า เฮ็ดให้มีบุญตลอด คือมีบุญตลอดค่ะ คือมีบุญตลอดมีความภูมิใจบ่คะบ่ให้มีแบบว่าเหงา บางวัดนี่อาจสิเหงาพระก็เหงาอันนี้ก็เหงาบ่มีเหงาเลยค่ะ เห็นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ สิจบลงตรง อันใดดีเนาะมันมีแต่อันสวยๆ จบลงตรงนี้เนาะค่ะเนาะผู้สูงวัยกับการปฏิบัติตัวเองด้านศาสนา เฮาพอสิเฮ็ดอิหยังเข้าวัดเข้าวาได้เฮ็ดเลยค่ะ การมาวัดทุกมื้อ สิเป็นการ อ่าเฮ็ดให้จิตใจเฮาสบาย จิตใจสบายสงบ แล้วก็สวดมนต์เป็นบางครั้งป้องกันอัลไซเมอร์ อันนี้ช่องของยายจิตตาน้อยยิ้มใจเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเขียนเป็น Vijittra ไชยา ผู้สูงอายุกับการปฏิบัติตัวด้านศาสนา